อันนี้ เราก็จะเข้ามาที่คฤหาสน์กันนะ คลิปก่อนเนี่ยเราพากทีหลังนะ แต่คลิปนี้เราพากในคลิปเลย อาจจะได้ยินเสียงเด็กกรีดบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ เก็บดวงตามาก่อนอัน <coughs> ไม่เคยคิดไปว่าผีใกล้จะมาแล้ว ไม่กล้าออกไปเลยอ่ะกลัวไฟกระพริบ ผี แค่ ได้ด้วย โอ้โหคน ไม่น่าเชื่อ ผ้าม่านแข็งเป็นหินเลย ผ้าม่านบ้านใครแข็งแบบนี้บ้างแข็งเป็นหินเลย โอเคค่ะเราก็จะไป ใต้ดิน ดวงตาเก็บมาก่อนสำคัญ ตรงนั้นก็สำคัญนะคะเพราะเราโลภ <sighs> เปิดไฟดีกว่า อ๋อ เปิดสวิตช์ทำไม เจอดวงตาอีกดวงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเลขพวกนี้ทำอะไรได้ ใครโทรมาเนี่ย โอ้โหไม่มีสายด้วยไม่มีสายต่อด้วยโทรได้ไงเนี่ย นี่ไงโทรศัพท์บ้านอะไรไม่มีสายต่อ ได้ดวงตามาอีกดวงแล้ว อือหือ มีขวดยาเบื่อด้วย แล้วกระดาษที่แปะคือกระดาษเปล่าหรือแปะทำไม พิมพ์มาละ อยู่ใต้ดินแล้วค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว มันเชิดเชิดไปเลย เย้ กลับมาแล้ว ขอดูหน่อยผีอยู่ชั้นไหน ชั้นใต้ดินเราต้องไม่หาถุงต่อชั้นใต้ดินนะทุกคน เพราะว่าเราขาดอีก3ถุงแล้วชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยไม่มีแล้วต้องไปหาชั้นใต้ดินอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ เฮ้ย ผีนี่คือแบบเวลาเราลงชั้นใต้ดินปุ๊บมันจะมาเลย มันห่วงอะไรนักหนากับชั้นใต้ดินเนี่ย คือแบบชั้นใต้ดินคืออันตรายมาก เพราะว่า มันเหมือนเขาวงกต สำหรับเรา เพราะฉะนั้นเราจะเดินตรงไปอย่างเดียว ทางเดียวแล้ว โถ วิ่งเลยจ้า โอ้ยพี่นี่ มึงมาตอนไหนไม่มามึงมาตอน วิ่งแล้ว แป๊บนึงยังไม่มีวิ่งดิก็ขึ้นวิ่ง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  จะจูจู เนี่ยก็พยายามอยู่ ในผีอะ ผีไม่เห็นมีเลย ช่างมันออกก่อน นี่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมแน่ใจว่าสถานการณ์นี้ถูกทิ้งร้างไว้เอ้ยขี้เกียจอ่าน <laughs> เล่นเกมนี้สนุกไง ไม่ก็เปิด โอเคได้40เหรียญ เนี่ย อันนี้นะคะเราก็จะแบบ เล่นในโหมดดูดีกว่า เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ โหมดมือโปรค่ะ เลื่อนไปเลยตรง ใส่หน้า มันจะมีผีกระสืออยู่แล้วผีกระสือตอนนี้เราจะใส่หน้าอะไรก็ได้ เราขอปรับเป็นโหมด มือใหม่นะคะเพราะว่าเรา โหมดมือใหม่นะ <coughs> เพราะขี้เกียจลงด้านล่าง เสียงตายมาแล้ว ก็จะแบบ กดเล่นเลย นี่มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะให้เรากดไปที่เหมือนกล้องอ่ะกดเลย นี่นะคะทุกคนหลังจากเราเลือกรูปแล้วนะคะมันกลายเป็นแบบนี้เลย เลือกรูปเจ้าของช่องนะ นี่เจ้าของช่องของเรา ตัด ทรงตรงหน้าก่อน ได้แล้วนะคะเจ้าของช่อง ไปก็กดเล่นเลย แป๊บนึงนะคะคัน หลังอ่ะ โอเคมาเล่นต่อได้เลย เราอะเวลาเรากดโหมดง่ายคือมันจะแบบ หาผีอะมันจะไม่เร็วขนาดที่แบบ โหมดปานกลางเนาะแต่โหมดมือใหม่เนี่ยแบบโคตรง่ายเลยอะหาโหมดสูงเราก็เลยไม่อยากเล่นโหมดมือใหม่อะ ก็เลยเล่นเกมมานานแล้วอะ ถึงจะเล่นมานานแล้วเรายังเล่นโหมดโหดกับโหมดยาก ในโหมดมีผีไม่ได้เลยอะ เราชอบเล่นโหมดง่ายมากโหมดปานกลางคือแบบเราจะเล่นนานๆครั้งเราไม่ชอบเพราะเราเล่นทีไรเราแพ้ทุกทีมีแต่ครั้งนี้แหละที่เราเล่นแล้วเราชนะ รู้ไหมทำไมครั้งนี้เราถึงเลือกโหมดปานกลาง เพราะมันเลือกไม่ได้ กดเก็บดวงตาไปเลย เราก็พร่ำอะไรไม่รู้เนาะไม่เกี่ยวกับเกมเลย โอเคค่ะผีมันอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ เก็บไปเลยสิคะ ผีลงมาแล้ว ผีมันขึ้นไปชั้นบนแน่เลย เซ็งอ่ะ นี่ไงมันขึ้นไปชั้นบนนะ เฮ้ยทำไงอ่ะไม่อยากลงไปด้านล่างอ่ะด้านล่างคือแบบผีดุมาก ด้านล่างคือลงไปปุ๊บผีรู้ปั๊บเลย แต่มีกล้องวงจรปิดไว้เป็นด้านล่างอ่ะ ไม่อยากลงไปด้านล่าง ทำไงดี รอก่อนรอให้ผีกลับก่อน เปิดทีวีได้ไหม เปิดไม่ได้ กล่องนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มีกล่องช็อกโกแลต ก็มีภาพอะไรก็ไม่รู้แปลกมากภาพแปลก ดูรายการทีวีแล้ว ดูดีกว่า ไม่เอาจากนี้ ตอนเช้าเราก็หลับ เมื่อไหร่จะไปเนี่ย แล้วลงมาทำไมนะขึ้นไปชั้นบนหลังเสียงปีลงอ่ะ เฮ้ย อยากกรีดมากเลยแต่ว่าอัดวิดีโออยู่เดี๋ยว ทุกคนหูแตกเอา ทำไมก็แข็งมันหินอีกแล้วทำไมไม่ออก นั่น ทำไมเธอไม่แบบทุบกระจกแล้วออกไปเลยอะเพราะว่าผ้าม่านแข็งเป็นหินแบบนี้ใช่ไหม เออทำไมไม่ ออกทำตูถ้าผีขวางก็ออกทางผ้าม่านนี่ รู้อยู่แล้วบ้านมีอันตรายทำไมไม่ออกอะอยากได้เงินไปทำอะไรฮะซื้อเกมเหรอ เกม PlayStation 5หรอ เย่ไปลงชั้นใต้ดินแล้วหนึ่งจะระบนไปยาวๆเลย เก็บลังกา เก็บถุง ในอ่างไม่มีอะไร ถ้าเรากดไปที่เครื่องปริ้นเอกสารแล้วมันจะปริ้นดวงตาให้เรา มันสามารถปริ้นได้แค่ครั้งเดียวนะ เมื่อกี้เราเลย โอเคเราจะเลือก ตาใหม่ดีละ โอเค เออพี่มาแล้วแล้ว ใครกินเหล้าดิ ใครกินเหล้า ใครกินเหล้า เฮ้ยนี่ไงออกมา แต่หน้าต่างคือแบบไม่มีวิวอะไรเลย โอ้บ้านนี้ราคาเรือนใหญ่มาก เรือนใหญ่ไม่พอบางด้วย <laughs> ขอดูหน่อยพี่อยู่ไหนแล้วฉันได้ดีแล้ว เลย ในถุงเดียวเท่านั้นเราก็จะชนะแล้ว เย้ เอออีกถุงเดียว ข้อเถอะ ตอนนี้ดวงตาสำคัญมาก ตอนนี้เราจะไปห้องนี้เลย เก็บเพิ่มอีกได้ปะ เขาบอกว่ามันมากพอ มันมากพอแล้ว ฉันควรหนีออกจากที่นี่เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วเก็บ ถุงก่อนไม่ได้เลย เห็นเมื่อกี้ยังโลภมากเลย แล้วนะคะก็จะไปที่วาร์ปเลย ปึ๊บ อุ้ยถูกมากเลย เดี๋ยวตอนหน้านะคะเราจะแบบ ไปให้ เราจะพาไปแลผีเจ้าของช่องเนาะ โอเคปะ จะเป็นตาหน้านะ ตอนนี้เราขอเล่นจนจบก่อน คือแบบคลิปแรกของเราอะคือแบบ ไม่พูดอะไรเลยอะ เพราะว่าตอนแรกอะ เรากลัวว่าเสียงอื่นอะมันจะเข้ามายังไงเราก็เลยกดอัดแต่แบบเสียงอื่นเลยเนาะ ออกก่อนเลยก็กัน ได้12เหรียญหมดง่าย นอนดีกว่า ขอนอนเล่นนะ จำเป็นยังไงก็ขออภัยด้วย <laughs> หมดนี้เลยนะ เอาหมดไหนก็ได้เพราะว่าเราจะไม่เล่นแต่ละเราจะให้ผีหลอกในหมวดนี้ นี่นะคะทุกคนเราก็จะเลือกหน้าเดิมมาเป็นหน้าเจ้าของช่องเลย เจ้าของช่องตัวจริงนะคะนี่นี่นี่คนนี้เจ้าของช่องตัวจริง จมูกเจ้าของช่อง โอ้นี่เจ้าของช่องไม่ balance เอาหน้าเพื่อนเจ้าของช่อง นี่นะคะทุกคนเปลี่ยนเป็นหน้าพี่เลี้ยงเจ้าของช่องดีกว่าพี่เลี้ยง อุ้ยพี่เลี้ยงหน้า balance กันมากเลยอ่ะ <laughs> กดเล่นเลย มาเลยจ้า ก่อนโดนหลอกขอเก็บสักถุงสองถุงก่อนก็แล้วกันโลภมาก <laughs> ไม่มีเลย เสร็จพวกเก่า พวกหญิงเก่า อุ้ย แปลกใจมากเลยเจ้าผีมันเผาได้ไงทั้งที่นี้เป็นบ้านร้าง ธุรกิจมา500ล้าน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 อะไรกันไม่รู้ ผีอยู่ไหน เก็บไปสักสองถุง โลภมาก เปลืองตาด้วย และนี่คือมันไม่สำคัญนะคะแต่ว่า นี่ก็สำคัญเวอร์ นี่คือสังพัง ไม่สามารถออกไปได้ ตอนนี้ต้องหาถุงเงินเพิ่ม เฮ้ย 3,000ก็พอ อุ้ยทันมากเลยอ่ะทุกคนแบบ มากเยอะมากเลย เราจะให้ดูนะคะว่าแบบมันจะซื้อได้ไหม ไม่อยู่ห่างอะนะแล้วทำไมมันโดน jump scare เมื่อกี้แบบตกใจจริงนะเพราะว่านึกว่ามันจะไม่โดน <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ พอแค่นี้แหละค่ะ ขี้เกียจตัดต่อเยอะ <laughs> ว่าคนอัดกับคนตัดต่อแล้วก็คนพากย์มันคนเดียวกันนะ ขี้เกียจตัดต่อเยอะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ